ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast เนื่องจากแปรงที่ใช้ของเด็กใช้ไปประมาณ 2 อาทิตย์ สภาพบานอย่างเห็นได้ชัด ทำอย่างไรดี ในกรณีนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่า เด็กมีการกัดแปรงสีฟันหรือขนแปรงได้ หรือคุณพ่อคุณแม่อาจใช้แรงในการแปรงฟันมากเกินไป ในเด็กอายุ 2-3 ขวบ ในกลุ่มนี้ฟันน้ำนมขึ้นครบหมดแล้ว และไม่ยอมให้คุณพ่อคุณแม่แปรงฟันได้ง่ายๆ อาจจะมีกัดขนแปรงสีฟัน หรือคุณพ่อคุณแม่แปรงให้ลูกไม่ถนัด สามารถแก้ไขได้โดย ปรับเรื่องของท่าการแปรงฟัน ให้ลูกนอนในท่านอนตัก คุณพ่อคุณแม่จะอยู่ตำแหน่งด้านบนศีรษะลูก ใช้ขาของคุณพ่อคุณแม่หนีบตัวลูกไว้ หรืออาจจะใช้ผ้าห่มพันตัวลูกไว้ เพื่อไม่ให้ดิ้นและไม่ให้เกิดอันตราย และเราสามารถควบคุมลูกได้อย่างง่ายดาย ใช้มือซ้ายในการเปิดริมฝีปากลูก หรืออาจจะมีผ้าอ้อมพันนิ้วมือซ้าย แปรงฟันด้วยมือขวา เราจะสามารถแปรงฟันแล้วเช็ดยาสีฟันออกได้ในเวลาเดียวกัน มีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่อยากจะให้ลูกคุ้นเคยกับการแปรงฟัน ก็เลยให้แปรงสีฟันเป็นเหมือนของเล่น ซึ่งเด็กหลายๆคนอาจจะนำเข้าปาก กัด เคี้ยว เลยอาจจะทำให้แปรงสีฟันบานได้ ขอสรุปว่าการที่แปรงสีฟันบานก่อนที่อายุควรจะเป็น จะมี 3 ประเด็นด้วยกันคือ 1. คุณพ่อคุณแม่ใช้แรงเยอะไปในการแปรง เพราะกลัวว่าจะไม่สะอาดทำให้ขนแปรงบานหรือแบะออก 2. ในขณะที่คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้แปรงสีฟันเป็นของเล่นกับลูก ลูกก็อาจจะกัดขนแปรงจนทำให้เกิดการบานได้ แต่ว่าถ้าขนแปรงสีฟันบานแล้วไม่แนะนำให้ใช้ต่อ เพราะประสิทธิภาพในการใช้งานหรือขจัดคราบแบคทีเรียจะลดลง 3. คุณพ่อคุณแม่อาจจะแปรงฟันให้ลูกด้วยท่าที่ไม่ถนัด เลยทำให้แปรงสีฟันวางบนฟันได้ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula.com